ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Reverse หนึ่งเก้าเก้าเก้า กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำเราควรที่ต้องแลกของอะไรดีในกิจกรรม The Tape of the Remake ครับที่เขาก็จะมีแต้มหลังจากที่เราผ่านด่านมาให้เลือกแลกของจากร้านค้าแบบนี้ อันไหนคุ้มค่าบ้าง อันไหนดี และเราควรจะต้องขึ้นตัวละครขั้นสามตัวละครไหนก่อน
และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok Origin ที่เขาจะมีเติมแบบเหมาแพ็คก็จะถูกลงมากขึ้นกว่าเดิมอีก มีเกม Honkai Star Rail Genshin Impact Summoner War Chronicle และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่FANPAGE Facebook PowerPay หรือไม่สะดวกช่องทาง Facebook ก็สามารถแอดไลน์ at PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับ
สำหรับของในร้านค้า Souvenir Shop เขาก็จะมีให้แลกหลากหลายอย่างเลยนะครับ อย่างเช่นไซคิวระดับ หก ดาว ความเสียหายของ ultimate ก็จะบวกขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์และเมื่อเราปล่อยความเสียหายด้วย ultimate แบบเดียว ก็จะสามารถเก็บ stack เพิ่มความแรงได้ด้วย ถ้าเป็นเลเวลตันนะครับก็จะอยู่ที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ stack ได้ สาม ชั้นด้วยกัน ถือว่าเป็นหนึ่งไซคิวที่ดี ในกรณีที่ไม่มี หก ดาว เราก็สามารถแลกได้ ถ้าถามถึงความคุ้มค่าอาจจะไม่ได้ค่อยคุ้ม หรือสำคัญสักเท่าไหร่เพราะว่าถ้าเราเล่นทุกๆวัน เราสามารถเอาแต้มไปแลก หก ดาวได้ แต่นี้ก็จะไม่มีให้แลกในร้านค้า เราอยากเก็บสะสมก็ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนของอื่นๆก็จะมีที่เปิดสุ่มตัวละคร แล้วมีของเลื่อนขั้น อัปเกรดตัวละครขึ้นสู่ Insight สาม หรือ ไอ สาม มีหินอัพเลเวลของ Resonance ขึ้นสู่เลเวลสิบ ถ้าเราจะอัพ Resonance ขึ้นสู่เลเวลสิบ ต้องใช้หินแบบนี้แล้วนะ และก็จะมีพวกเฟอร์นิเจอร์ที่เอามาวางในเกาะของเรา อย่างรถบัส City Park สอง และอื่นๆ มาดูของถัดมานะครับ ก็จะมีของเลื่อนขั้น Resonance ของอัปเกรดขั้นของตัวละคร มีที่ซื้อเกาะ เวลานั้นเราสามารถใช้เปลือกหอยแทนเพชรได้ มีที่อัปเกรดไซคิวมีเป็นพวก dust ก็เอามาไว้อัปเกรดเลเวลของตัวละครแต่เหรียญเงินเนี่ยจะใช้ค่อนข้างเยอะนะครับ และก็มีของเลื่อนขั้นพัฒนาไซคิวและก็ของปะปายในการที่เราเล่นกิจกรรม Story Mode เหรียญที่เราจะได้ทั้งหมดก็อยู่ประมาณ หมื่น เหรียญน้อยๆ นอกจากเขาจะเปิดอีกบทหนึ่งแต่เขาก็จะมีเวลาในการเปิดบทเราก็จะได้รับเหรียญเพิ่มเติม โดยรวมแล้วนะครับเหรียญอาจจะได้ไม่เยอะซื้อของได้ไม่ทุกอย่าง ฉะนั้นในการที่เราเลือกซื้อของในร้านค้าก็ค่อนข้างสำคัญและจำเป็นมากๆ ถ้าเป็นของที่พลาดไม่ได้นะครับผมแนะนำให้ซื้อพวกของพัฒนาเกาะตกแต่งเกาะไปก่อนจะดีมากกว่านะครับ เพราะนี่ก็จะใช้แต้ม Puppy Coin เนี่ยไม่เยอะ โดยรวมแล้วก็จะอยู่ประมาณ สามพันสามร้อย เพราะว่าของพวกนี้ก็จะมีจำกัดซื้อได้แค่ หนึ่ง ครั้งเท่านั้น แต่ถ้าเป็นพวกของอื่นๆเนี่ยเขาก็จะมีจำกัดไม่เท่ากัน อย่างของสีส้มนะครับแอปเปิลงูเราจะสามารถซื้อได้ สาม ครั้งด้วยกัน หรืออย่างสมุดนะครับเราก็จะซื้อได้ แปด ครั้ง ป้ายเทียนก็ซื้อได้ แปด ครั้ง แต่ราคาเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปอย่างที่เห็นนะครับ ในกรณีหลังจากที่เราซื้อเกาะเรียบร้อยแล้วสำคัญต่อมาก็คือของอัปเกรดเลื่อนขั้นตัวละครขึ้นสู่ ไอ สาม แต่ของอัปเกรดเลื่อนขั้นตัวละครขึ้นสู่ ไอ สาม เนี่ยเขาจะใช้ไม่เหมือนกันในแต่ละตัวนะครับ ไม่ได้ว่าเราจะสามารถใช้ได้ทุกๆตัว อย่างเช่น Voyager เขาก็จะใช้ของอีกแบบหนึ่งแต่ของสีส้มก็จะเป็นอันนี้นะครับ แกะทองคำน่าจะเป็นแกะนะครับ <laughs> แล้วก็จะใช้ผ้าคลุมผี ซึ่งในส่วนของของพวกนี้จริงๆแล้วเราสามารถทำการ craft ได้ แต่การ craft เนี่ยก็จะมีใช้วัตถุดิบบางอย่าง ที่เราจะสามารถแลกจากร้านค้าได้ แต่มันจะไม่ครบครันที่วัตถุดิบจะพอขึ้นตัวละครสู่ i3 หรืออย่างตัวนี้นะครับเซนจูเลียนเซนจูเลียนเนี่ยก็จะใช้ของอีกแบบนึง แต่ของสีส้มก็เหมือนกับ Voyager แต่ถ้าเป็นอย่างตัวละครเทนแนนตัวนี้นะครับเวลาเลื่อนขั้นเนี่ยก็จะใช้ของที่แลกจากร้านค้านั้นได้เลยนะครับหรือจะเป็นตัวละครใหม่อย่างเมลเนียเมลเนียอันนี้ก็ใช้ของเหมือนกันแลกจากร้านค้าครบครันเพื่อขึ้นสู่ i3 เหมือนร้านค้าเขาอยากให้เราขึ้นตัวละครในตู้ที่มีให้เปิดมากกว่านะครับแล้วก็ตัวนี้ด้วยครับดูวิทที่สามคือสองตัวละครนี้นะครับเขาก็จะมีตู้ของเขาในช่วงกิจกรรม ก็เลยอาจจะต้องเพิ่มยอดกันสักนิดนึงก็เดี๋ยวผมให้ดูตัวละครที่ต้องใช้แล้วกันนะครับที่ของในร้านค้าแรกสามารถขึ้นสู่ i3 ได้ตัวแรกนะครับอย่างที่เห็นเมลเนียเขาก็จะใช้สมุดแปดเล่มแอปเปิลสามลูกและก็ของอื่นๆตัวถัดมานะครับ Eternity ตัวนี้เขาก็จะใช้ Apple สามลูกและก็จะมี Silver Bullet อีกหกถึงแม้ว่าของอีกอย่างจะใช้ไม่เหมือนกันแต่ของสีส้มอ่ะจะทำยากมากกว่าตัวถัดมาดูวิทที่สามนี่เขาก็จะมีใช้ Apple นะครับแล้วก็สมุดสมุดเนี่ยจะใช้แค่หกแต่ Apple จะใช้ถึงสามตัวถัดมานะครับก็จะเป็นตัวละครห้าดาวเขาจะใช้ Apple สองลูกและก็สมุดห้าเล่มตัวถัดมาอีกนะครับก็จะเป็น Beacon Boom เขาก็จะใช้ Apple สองสมุดหกตัวถัดมาเป็นตัวละครหกดาวนะครับ เอ็ม เอส New Babel เขาก็ใช้ Apple สามและ Silver Bullet อีกหกถัดมานะครับก็จะเป็นตัวละครห้าดาวเทนแนนตัวนี้ก็จะใช้ Apple สอง ห้าดาวตัวละครถัดมานะครับ Balloon Party เขาก็จะใช้ Apple สองและของอีกอย่างห้านั่นก็จะเป็นตัวละครที่สามารถใช้ของที่มีในร้านค้าเลื่อนขั้นตัวละครได้แต่จริงๆเนี่ยเทียนเนี่ยสามารถเอาไปผสมเลื่อนขั้นตัวละครหกดาวอื่นๆได้เช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นวัตถุดิบในการ craft ของสีส้มแต่บางทีของบางอย่างมันก็ยากเกินไปนะฮะดังนั้นก็อิงตัวละครที่ใช้ Apple ไปก่อนดีกว่าแต่ในร้านค้าเนี่ยก็จะมีขายแค่สามลูกดังนั้นการแลกก็อาจจะต้องคิดดูดีๆอีกทีหนึ่งนะครับส่วนแต้มแต่ละอย่างเราสามารถแลกอะไรได้เท่าไหร่บ้างในกรณีที่แลกเป็นเงินนะครับก็ต้องใช้ หนึ่งหมื่นสองพัน เหรียญจะแลกเงินได้ สี่แสนแปดหมื่น แต่ถ้าแลกเป็นเหรียญดัตจะใช้ เก้าพัน จะแลกได้ ห้าแสนสี่หมื่น เพราะเขาจะมี limit อยู่ที่เก้าสิบครั้งใช่ไหมเออซื้อครั้งละร้อยผมว่า อี พี ก็คุ้มเหมือนกันนะได้ตั้ง ห้าแสน เพราะว่าถ้าเราไปลงเองเนี่ยสี่รอบใช้ stamina หนึ่งร้อยก็จะได้ อี พี แค่ ห้าหมื่น ก็เหมือนเราใช้พลังงานไปประมาณ หนึ่งพัน ซึ่ง หนึ่งพัน พลังงานเนี่ยถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับส่วนแต้มที่ซื้อของอันนี้จะใช้ เก้าพันหกร้อย ไปเราจะได้ หนึ่งพันแปดร้อย หินอัปเกรด Resonance ขึ้นสู่ขั้นสิบนะครับจะใช้ หกพัน แลกได้ห้าเม็ด Apple เนี่ยแลกได้สามผลใช่ไหมครับก็จะใช้ สามพันหกร้อย สมมติเราแลกได้แปดเล่มก็จะใช้ สองพันสี่ร้อย แต่ถ้าป้ายเทียนเราต้องใช้ ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ ก็แลกได้แปดอันมีเหล็กนะครับเราแลกได้สิบห้าอันใช้ สองพันสี่ร้อย มีนกนะครับใช้ สองพันสองร้อยห้าสิบ แลกได้สิบห้าอันถัดมาในส่วนของเหรียญอันนี้แลกได้สูงสุดยี่สิบจะใช้ หนึ่งพันสองร้อย มีที่อัปเกรดไซคิวแลกได้ยี่สิบห้าครั้งแต่หนึ่งครั้งเนี่ยเราจะได้สองเม็ดก็โดยรวมแล้วเราจะได้ประมาณห้าสิบนะครับใช้ สามพัน แต้มซึ่งเอาจริงๆของพวกนี้เราไม่จำเป็นต้องแลกให้หมดก็ได้นะครับเราแลกเฉพาะของที่อยากได้หรือ ของที่เราขาดให้เลือกแลกแบบนั้นก็จะดีมากกว่า แต่โดยส่วนตัวนะครับผมแนะนำให้แลกเพื่ออัปเกรดตัวละครทำ Insight สาม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับตัวละครที่เรามีด้วย ในกรณีที่เราเปิดตัวละครใหม่เมลาเนียเนี่ยก็ขึ้นตัวนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเรามีดูวิทที่ สาม โดยที่เรายังไม่มีเมลาเนียก็อาจจะต้องไปขึ้นตัวละครนี้ก่อน แต่ถ้าพูดถึงตัวละคร ห้า ดาว ก็มีหลากหลายตัวเลยนะครับที่จะดึงประสิทธิภาพมาได้เยอะ บางตัวก็จะได้ skill พิเศษ อันนี้ต้องเช็คเป็นตัวไปอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยมาพูดกันแล้วกันนะครับว่าตัวละครไหนดีบ้าง หลังจากที่ขึ้น Insight ไปแล้ว แต่ถ้าถามถึงความสำคัญว่าการอัปเกรดตัวละครขั้น สามจำเป็นต้องรีบขนาดนั้นไหมเอาจริงๆก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น ในกรณีที่เราจะไม่อัปเกรดขั้นตัวละคร ก็อาจจะต้องไปแลกพวกเหรียญเงิน พวก dust มาอัปเกรดเลเวลตัวละคร หรือว่าแลกหอย แล้วก็ไปแลกที่ทำเกาะเผื่อใครอยากเป็นสายตกแต่ง เราจะได้ไม่ต้องเอาเพชรไปซื้อนะครับเนี่ยก็เขาก็จะใช้หอยประมาณ ห้าพันสำหรับของซีซั่นใหม่นะก็ถ้าเราแลกหอยมาประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ในส่วนนี้ก็จะประหยัดเพชรไปได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับเราก็อาจจะเลือกของที่ต้องการเผื่อใครเป็นสายแฟชั่นชอบตกแต่งสวน อันนั้นก็แล้วแต่ได้เหมือนกันนะแต่ยังไงส่วนตัวผมก็จะเชียร์ของอัปเกรดขั้นนะครับหรืออันดับสองรองลงมาเนี่ยก็จะเป็นพวกเงินกับ dust ส่วนอันดับสามนะครับก็ให้แลกไซคิวหกดาวติดไว้ อันดับสี่ก็จะเป็นที่อัปเกรด Resonance ขึ้นสู่ขั้นสิบถ้าถามว่าทำไมอัปเกรด Resonance ขึ้นสู่ขั้นสิบแนะนำหลังๆเลยเพราะว่าบางทีตัวละครอ่ะถ้าเราจัดสองทีมใช่ไหมของในการอัปเกรดขึ้นสู่ขั้นสิบเนี่ยมันใช้ค่อนข้างเยอะนะครับเยอะมากแล้วมันจะเปลืองของเราก็อาจจะไม่สามารถทำได้ทุกทีมหรือหลายตัวอยู่แล้วนะครับอีกอย่างก็คือเรายังสามารถเอาแต้มไปแลกของจากร้านค้าได้ที่เดือนหนึ่งเราจะแลกได้ประมาณสิบเม็ดอันนี้ก็จะดีกว่าโดยที่เราไม่ต้องซื้อของแบบเต็มราคาฉะนั้นทางนี้ทางนั้นก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจอีกทีนึงแล้วกันนะครับสำหรับ part นี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้หวังว่าจะพอมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อยก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมเจอกันใหม่ part หน้าไปก่อนนะครับบ๊ายบายไปแล้วครับ
I hear something. В Д В. Сколько побед!
Now, let me choose two lucky guests.
Talking out calms people down.
Swallow my exhaust.
Stars.
Ladies and gentlemen, this is no magic, nor any special kind of mechanics. It's a Seven, siete, seis.